และทีมงานปุ๋ยภูตะวันครับ ตอนนี้กำลังดูแลรักษาต้นทุเรียน 30 กว่าปีครับ ต้นนี้ แต่ติดเชื้อราสีชมพูฮะ กำลังรักษาโรคเชื้อรา รากเน่าโคนเน่า ใช้ปุ๋ยภูตะวันทา ผสมกับ สารคีโตเมี่ยม แล้วก็ นี่คือทีมงานกำลังขูดทำอยู่ คีโตเมี่ยมอาร์เซนัม ทา ครับ นี่ 30 กว่าปีฮะทุเรียนต้นนี้หมอนทอง ฮะกำลังมีลูกอยู่ แต่ป่วย ฮะแปลงนี้ที่ วัดเขาสุกิมฮะ จังหวัดจันทบุรี ในหว่านปุ๋ยไปแล้วครับ20 วัน เดี๋ยวทำต้นทา ทำแผลให้เขาก่อน รักษาแผลให้เขาก่อนเดี๋ยวจะ รักษาแผลเสร็จก็จะหว่านปุ๋ยต่อครับ นี่ก็ทีมงานภูตะวัน นำโดย สิงห์ทองขนองนาและปัญญา
ไม่ต้องเลย
และหัวหน้าทีมใหญ่คือช่างกิ่งฮะ บรรยายโดยเสียบอลเอาไว้เต็มขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ